สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มีพี่น้อง หลายหลายท่านถามผมมาว่า ทำไมแค่ ยืนดูควายกินหญ้า ทำไมถึงมีความสุขได้ นะครับ ก็ ตอบยังไงดีครับพี่น้อง มันมีความรู้สึกว่า เหมือนเรานั่งดูลูกเรากินข้าวอะครับเหมือนเรานั่งดูลูกเรากินข้าว พอเห็นเขากินได้ เราก็มีความสุข บางครั้งนะครับบางครั้งกับข้าวก็ ไม่มีอะไรมากบางทีก็มีแค่ไข่ดาวไข่เจียว แต่ลูกเราชอบ กินเราก็มีความสุข เช่นเดียวกันพี่น้องครับ เรายืนดูควายเราเนี่ยมันก็เหมือนลูกๆเราเนาะเลี้ยงแล้วก็รักผูกพัน เนี่ยเห็นเขามีหญ้ากินอิ่มนะครับเห็นเขา ก้มหน้าก้มตากิน สิ่งที่เราได้คือความสุขนะครับ คนที่ไม่เคยเลี้ยง จะไม่ได้รับรู้ความรู้สึกเช่นนี้นะครับ พี่น้องลองเลี้ยงดูครับแล้วจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมซันดาฟาร์ม มานั่งดูควายกินหญ้าได้เป็น 2-3 ชั่วโมงเช้าเนี่ยตั้งแต่7 โมงนะครับ7 โมงนี่ควายออกจากบ้านมา ผมก็มานั่งดูอย่างเงี้ยครับนั่งดูไม่เบื่อนะครับไม่เบื่อไม่ เบื่อไม่คิดอยากกลับบ้านเลยครับนะไปนั่งที่บ้านก็ ไปนั่งดูโน่นนี่นั่นก็ไม่มีความสุขเท่า นะนั่งดูควายกินหญ้านี่มีความสุขครับได้ดูเจ้าตัวเล็กตัวนั้นตัวนี้ได้ดูความเจริญเติบโตได้ดูแม่นั้นแม่นี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ได้ดูความเจริญของเด็กน้อยนะครับที่กำลังเจริญเติบโตแล้วก็โน่นทางโน้นก็เด็กน้อยเกิดใหม่2 ตัว ไกลๆนั่นนะครับพี่บัวเอกกับน้องพลอย เขาก็มีความสุขแม่เขาก็กินหญ้ากันอิ่มหนำสำราญ นะหญ้าก็เยอะครับหญ้าก็เยอะนี่แปลงนี้26 22 ไร่นะครับใช่ไหม16 กับ 6 22นะครับ22 ไร่ เนี่ยพี่น้องดูนะ คนที่ไม่เลี้ยง คนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์คนที่ไม่ได้เลี้ยงวัวควายจะไม่ได้รับทราบถึงความรู้สึกนี้ครับ แต่พี่น้องอยากรับทราบถึงความรู้สึกนี้ลองเลี้ยงดูสิครับแล้วพี่น้องจะมีความสุขจะมีความเบิกบานหัวใจครับ ใจเราจะไม่มีคำว่าเป็นโรคซึมเศร้า นะจะมีแต่คำว่าเบิกบานชื่น บานหัวใจเหลือเกินเนี่ยพี่น้องดูแต่เขาเดินกินกันเพลิดเพลินเจ้าตัวเล็กก็กินหญ้านะเจ้าตัวใหญ่ก็กินหญ้ากันนะฮะ แล้วแต่ความพอใจของเขาเขาเลือกกิน เนี่ยอย่างดูมุมนี้ยายก็ก้มหน้าก้มตากินอย่างตั้งอกตั้งใจพี่น้องครับ เนี่ย นะเราก็ วันนี้เป็นวันที่6นะครับผมให้กินตั้งแต่วันที่20วันนี้วันที่26เป็นวันที่7นะอาทิตย์หนึ่งพอดีเขากินแปลงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะย้ายออกครับถนอมแปลงหญ้าไว้ไม่ให้โทรมมากพรุ่งนี้ก็จะมีแปลง15ไร่นะครับ15ไร่ติดกันตรงนี้นะครับ ติดกันเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาไปปล่อยให้กินข้าว นะครับข้าวที่มัน งอกใหม่นะครับข้าวที่มันงอกใหม่ เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้พี่น้องดูเนาะ นี่ครับ21ชีวิต21ชีวิตอยู่รวมกันหมดพี่น้องครับ ทั้งหมด21ชีวิตแล้วนะ เดี๋ยวเมษานี่ก็จะมีเพิ่มมาอีก4ชีวิตก็จะเป็น25ชีวิตครับ โน่นอยู่ไกลๆโน่นเด็กน้อยเกิดใหม่ น้องพลอยกับพี่ บัวเอกนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเจ้า แจ่มแจ๋ว แจ่มแจ๋วก็เพิ่มโชคนะครับ เห็นเขากินอิ่ม เห็นเขากินสบายเราก็สบายใจนี่เดี๋ยวก็จะกลับบ้านประมาณ11โมงนะครับพอ11โมงก็แล้วแต่ครับถ้าเขาอิ่มเมื่อไหร่เขาเดินมุ่งหน้ากลับเมื่อไหร่เราก็จะกลับตามเขาครับ นะเพราะว่าประตูเราไม่ได้ปิดนะครับไม่ได้ปิดลวด คือถ้าเขาอิ่มตอนไหนเขาเดินกลับก็หมายถึงว่าเรากลับด้วยครับคนเลี้ยงก็กลับด้วย ผมเองนี่มานั่งดูทุกวันทุกวันครับพี่น้องไม่อยากไปไหนนะ ไม่อยากจะไปต่างจังหวัดไม่อยากจะไปที่อื่นเพราะว่า ความสุขของผมคือได้เห็นลูกๆกินอิ่มเนี่ยพี่น้องมีความรู้สึกอย่างผมไหมครับ <laughs> เห็นเขากินอิ่มเราก็มีความสุขนะครับเนี่ยเขาตั้งแต่ผมเริ่มถ่ายทำมาเนี่ย5 นาทีแล้วพี่น้องเห็นไหมเขายังไม่เดินขยับไปไหนกันเลยเดินดาหน้ากินกันเลยครับพี่น้อง ฝากเอาความสุขมาฝากพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับ